โอเคเดี๋ยวก็หลุดละแต่ยังไงก็ต้องหลุด
โอ้ยดีอุ้ย มันนุย
ดูสนิท
นู่นนั่นนะ อะไร
เอา ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวให้มันดีๆวิกจะหลุด
โอเคเดี๋ยวก็หลุดละแต่ยังไงก็ต้องหลุด
โอ้ยดี อุ้ย มันนุย
ดูสนิท
นู่นนั่นนะ
สวยงามมากเด้อจ้ะ ผัวเมียคู่นี้รวยปังๆนะคะ คุณแพรนะคะ น้องฟอร์ดนะคะ คนดังนั่งเคลียร์นะคะ นี่นะคะ นี่
เฮ้ย ทำไมเขาหวานมาก เดี๋ยวนี้หวานขนาดนี้แล้วเหรอพี่ปอม
หวานทุเรียนด้วยหวานทุเรียน
ฮะ แหม
อันนี้หวานมากอันนี้หวานน้อยพอดี
ฟอร์มน่ารักมากอ่ะ
อันนี้ส้มหรือน้ำตาลคะทำไมหวานจัง
เบเวอรี่เขามาขนาดนี้แล้วมา
โอ้ยอย่าเลย คอยังไม่หายเลยนะ
เอาเหรอ
คอยังไม่หายนะ
น่ารักนะคะ
ที่สุดเลยครับ
น่ารัก
ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว
อ้าวตายห่าแล้ว
หยอกครับหยอกขอบคุณน้องมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สุดคือ
หยอกหยอกหยอก ค่ะ ได้
<laughs> น่ารัก สวยเลิศนะคะ
เอา ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวให้มันดีๆวิกจะหลุด
โอเคเดี๋ยวก็หลุดละแต่ยังไงก็ต้องหลุด
โอ้ยดี อุ้ย มันนุย
ดูสนิท
นู่นนั่นนะ อะไร
เอา ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวให้มันดีๆวิกจะหลุด
โอเคเดี๋ยวก็หลุดละแต่ยังไงก็ต้องหลุด
โอ้ยดี อุ้ย มันนุย
ดูสนิท
นู่นนั่นนะ
ที่สุดเลยครับ ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว
อ้าวตายห่าแล้ว
หยอกครับหยอกขอบคุณน้องมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สุดคือ
หยอกหยอกหยอก ค่ะ ได้
มากเลย ที่สุดเลยครับ ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว
อ้าวตายห่าแล้ว
หยอกครับหยอกขอบคุณน้องมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สุดคือ
หยอกหยอกหยอก ค่ะ ได้
มากเลย ที่สุดเลยครับ ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว หยอกครับหยอกขอบคุณน้องมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สุดคือ
ได้
ตอนนี้ก็ผมก็ขายน้ำพริกอยู่นะครับฝากไปอุดหนุนผมด้วยนะครับแล้วก็มีTikTok
ได้เลยลูกได้เลยลูก
Facebook ครับฟอร์ดปกรณ์ทั้งหมดเลยครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับความละมุนขอบคุณสำหรับการเติบโตที่ทำให้รายการโต๊ะ น้องฟอร์ดเลยครับช่องทางหนู
ครับ ตอนนี้ก็ผมก็ขายน้ำพริกอยู่นะครับฝากไปอุดหนุนผมด้วยนะครับแล้วก็มีTikTok
ได้เลยลูกได้เลยลูก
Facebook ครับฟอร์ดปกรณ์ทั้งหมดเลยครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับความละมุนขอบคุณสำหรับการเติบโตที่ทำให้รายการโต๊ะ น้องฟอร์ดเลยครับช่องทางหนู
ครับ ตอนนี้ก็ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พี่พลิก็พาผมมาออดิชั่นนะครับเข้าสังกัด Workpoint นะครับตื่นเต้นมาก
เวิร์คพอยต์เลย
ครับผมแต่ยังไงก็ขอฝากนิดหนึ่งนะครับน้ำพริกนะครับ299 บาทได้3กระปุกเลยนะครับ
ต้องกดแล้วค่ะ
สนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับ
เท่านั้น
มารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับฝากด้วยนะครับ
น้ำพริกแซ่บมาก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พี่พลิก็พาผมมาออดิชั่นนะครับเข้าสังกัด Workpoint นะครับตื่นเต้นมาก
เวิร์คพอยต์เลย
ครับผมแต่ยังไงก็ขอฝากนิดหนึ่งนะครับน้ำพริกนะครับ299 บาทได้3กระปุกเลยนะครับ
ต้องกดแล้วค่ะ
สนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับ
เท่านั้น
มารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
เด็ดเดียวนะครับ3กระปุก299 บาทนะครับสนใจทักแชทเพจได้เลย
ที่
น้ำพริกเด็ดเดี่ยวนะครับ3กระปุก299 บาท
เราแฟน
ทักแชทเพจได้เลย
เอ้าอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
น้ำพริกนะครับ299 บาทนะครับสนใจทักแชทเพจได้เลยนะทุกคน
ขนาดนักเลยนะ สตางค์ลงหมดเลย
กระเป๋า กี่หมื่นนะ หมดแล้วมั้ง
เต็มเลยขายน้ำพริกเฉยเลยปกรณ์
เอ้าอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
น้ำพริกนะครับ299 บาทนะครับสนใจทักแชทเพจได้เลยนะทุกคน
ทุกอย่างจริง
หล่อ เมื่อเช้ามีแฟนเป็นผู้หญิง
อะไรครับ
วันนี้มีแฟนเป็นผู้ชาย
น้องฟอร์ดว่าไงครับ
วันนี้ผมมา ทานข้าวกับเฮียนะครับชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อะไรครับ
ผมได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ
1,500ครับผม
โอ้โห น้อย
จบครับผม
ไม่เป็นไร1,500ทุกคนแต่ผมก็ได้แบบกินข้าวฟรีอยู่ฟรีผมโอเคแล้ว เฮ้ยหล่ออ่ะ หล่อ เมื่อเช้ามีแฟนเป็นผู้หญิง
อะไรครับ
วันนี้มีแฟนเป็น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
น้ำพริกนะครับ 299 บาทสนใจทักแชทเพจได้เลยนะทุกคน
ทุกอิริยาบถ
น้ำพริกเด็ดเดี่ยวนะครับ3กระปุก299
น้ำพริกอย่างเดียวละค่ะ
ทักแชทเพจได้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็พี่แพรรี่ก็พาผมมาออดิชั่นนะครับเข้าสังกัด Workpoint นะครับตื่นเต้นมาก
เวิร์กพอยต์เลย
ครับผมแต่ยังไงก็ขอฝากนิดหนึ่งนะครับน้ำพริกนะครับ299 บาทได้3กระปุกเลยนะครับ
ต้องกดแล้วค่ะ
สนใจทักแชทเพจได้เลยนะครับ
เท่านั้น
มารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับฝากด้วยนะครับ
น้ำพริกแซ่บ
นะครับตอนนี้ก็ผมก็ขายน้ำพริกอยู่นะครับฝากไปอุดหนุนผมด้วยนะครับแล้วก็มีTikTok
ได้เลยลูกได้เลยลูก
Facebook ครับฟอร์ดปกรณ์ทั้งหมดเลยครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับความละมุนขอบคุณสำหรับการเติบโตที่ทำให้รายการโต๊ะ น้องฟอร์ดเลยครับ
ครับผมนะครับ
ที่สุดเลยเนี่ย ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว
หาแล้ว
หยอกครับหยอกขอบคุณน้องมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สุดคือ
ใช่
มากเลย ที่สุดเลยเนี่ย ผมเบี่ยงเบนแล้วผมพูดเลยผมเบี่ยงเบนแล้ว
หาแล้ว
มา
ฟอร์ด กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
อะไรนะ
กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
พี่พอดีอายุเท่าไหร่
34วะ
แล้วเธอจะกลับมา
ฟอร์ด กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
อะไรนะ
กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
พี่พอดีอายุเท่าไหร่
34วะ
แล้วเธอจะกลับมา
ฟอร์ด กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
อะไรนะ
กินข้าวร้องเพลงได้เมียแก่นะ
พี่พอดีอายุเท่าไหร่
สาม